สวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninnaz Channel กับอาจารย์นีน่านักพยากรณ์จิตสัมผัสเช่นเคยนะจ๊ะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และร่วมสนับสนุนช่องของอาจารย์นะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกให้แก่กันและกันตลอดมานะจ๊ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แก่กันและกันนะคะขอให้สิ่งดีๆที่ส่งมาให้กับอาจารย์นั้นแบ่งปันไปยังผู้ที่ส่งสิ่งดีๆมาให้กับอาจารย์ด้วยเช่นกันนะคะขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และท่านอากงเห้งเจียปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยตลอดไปนะจ๊ะ เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะมาดูดวงรายสัปดาห์ในหัวข้อสารจากอากงเห้งเจียส่งถึงลูกหลานในสัปดาห์ในวันที่ 13-19 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 นี้นะจ๊ะ ขออภัยในความล่าช้าด้วยนะคะอันนี้คือตอนนี้ก็เจ็บคออยู่นะเพราะว่าอาจารย์ไป ใช้เสียงนะคะในการพูดนะติดต่อกันหลายชั่วโมงนะหลายวันที่ผ่านมานะคะแล้วก็ ทำภารกิจต่างๆนะคะค่อนข้างเยอะหนักมากช่วงนี้นะคะแล้วก็ เรียกว่า มีเรื่องราวมากมายนะคะที่เข้ามานะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็รักษาตัวนะคะไปทำกายภาพบำบัดอยู่ด้วยนะคะ ก็รักษาต่อเนื่องนะมีคุณหมอหลายท่านเลยนะคะก็รักษาหลายที่นะก็ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะแล้วขอบคุณที่ ยังรับชมติดตามกันอยู่นะคะก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้นะคะก็พยายามทำให้นะต้องขออภัยเพราะว่าเจ็บคอมากอาจจะ พูดได้ไม่ค่อยสะดวกนักนะคะก็ โอเคมาเข้าเรื่องกันนะจ๊ะ ขออัญเชิญท่านอากงเห้งเจียวแต่เสี่ยวจ้วมาสื่อสารผ่านข้าพเจ้าอาจารย์นีน่าผู้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารในครั้งนี้ด้วยค่ะขอให้ไพ่และข้อความที่สื่อสารมานั้นแม่นยำก่อเกิดประโยชน์ขอบารมีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลความแม่นยำให้กับการพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ มาตั้งจิตให้เป็นสมาธิไปพร้อมๆกันนะจ๊ะจะเริ่มแล้วนะ โอเค 13 ถึง 19 นะคะกรกฎาคมนี้นะคะ มาดูกันว่าเมื่อท่านอากงท่านมาแล้วนะคะท่านอยากจะทักทายกับลูกหลานว่าอะไรนะคะ หนึ่งคำพูดนะคะแล้วก็ใต้สำรับหนึ่งใบ ใบที่หนึ่งนะคะ ท่านบอกว่า อย่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาเพราะวันข้างหน้าของเจ้ามันจะดีกว่านี้นะจ๊ะ ดูใบที่สองตัดสำรับนะ ให้ดี หากยังไม่เชื่อมั่นว่ามีเราเจ้าก็จงเชื่อเสียเถิดเพราะเราอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอนะจ๊ะ ใบที่สองนะโอ้โหไพ่ดีดเลย ไพ่ดีดออกมาเลยนะ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะคะ สัปดาห์นี้นะ ทั้งหมด10 ใบนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งที่ท่านอยากจะส่งสารให้นะว่า มีอะไรบ้างนะคะ จะเกิดเรื่องราวประมาณไหนบ้างนะ กับลูกหลานของท่านนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ทั้งหมด10 ใบ และใต้สำรับ1ใบเพื่อบอกอนาคตจ้ะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่10ใต้สำรับหนึ่งใบนะ อ้อใต้สำรับเป็นไพ่ประทานพร นะ ไพ่อนาคตเป็นไพ่ประทานพรจ้ะ มาดูนะใบที่หนึ่งเป็นยังไงบ้าง ใบที่หนึ่งนะ เป็นไพ่อุบัติเหตุนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปกันว่า หนักเบาประการไหนเนี่ย ใบที่สองโอ้โหเป็นไพ่สูญเสียนะ อ้าว ใครเกิดเรื่องราวอะไรประมาณไหนบ้างนะ ใบที่สามเป็นไพ่พิธีกรรมนะ เดี๋ยวเรามาคุยทีเดียวนะเราเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะเดี๋ยวดูว่าท่านจะว่ายังไงบ้าง ต่อมาเป็นไพ่การแต่งงานนะ ใบที่ห้า เป็นไพ่เพ้อฝัน ต่อมาเป็นไพ่คลำทางนะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนเนี่ย ต่อมาเป็นไพ่วิญญาณเอาต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนอีกแล้วนะ ต่อมาเป็นไพ่สองจิตสองใจ ต่อมาเป็นไพ่หน้ากากนะ ต่อมาเป็นไพ่คุณสายโอสัปดาห์นี้แรงๆนั่นเลยนะ แต่ไพ่อนาคตดี ดังนั้นก็แคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยเพราะว่าไพ่อนาคตดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอันนี้เป็นดวงรวมๆนะลูกหลานหลายๆท่านก็จะเจอเรื่องราวต่างๆกันออกไปนี่เป็นเรื่องราวที่ลูกหลานเผชิญแค่นั้นเองนะแต่ว่าบางท่านเนี่ย อาจจะไม่ได้พบเจอกับตัวเองนะอาจจะพบเจออยู่ในข่าวต่างๆนะหรืออาจจะพบเจอกับคนรอบตัวนะไม่ได้ปรากฏกับตัวเองนะแต่ส่วน ตัวเองนะต้องระมัดระวังนะ เรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางหรือไปไหนมาไหนทำอะไรนะอย่าใจร้อนวู่วามต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจเกินเหตุนะเพราะว่าภายในอนาคตมันดีนะยังไงเราก็จะรอดปลอดภัยได้นั่นเองนะ ทั้งนั้นใบที่สองนี่เป็นไพ่สูญเสียนะ คุณสูญเสียเนี่ยอาจจะสูญเสียคือเราอาจจะ ได้ยินข่าวคราวนะหรือว่ามีใครเขามาบอกนะ เรื่องเกี่ยวกับงานขาวดำเราจะต้องแบบไปช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าอาจจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทางข่าวต่างๆนะ ช่องทางต่างๆนะที่ว่ามีเหตุการณ์สูญเสียอะไรบางอย่างนะเกิดขึ้นนะ แล้วก็ ต่อมาเป็นเกี่ยวกับการทำพิธีกรรมต่างๆ อันนี้ก็คือรวมถึง ผู้ที่สายมูนะไปทำพิธีต่างๆเพื่อเสริมสร้างเสน่ห์หรือทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะหรือว่าทำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับทางพิธีกรรมต่างๆที่อาจจะค่อนข้าง เสี่ยงหน่อยนะก็ต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะจะไปหาใครที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเพื่อจะทำพิธีอะไรต้องระมัดระวังนะ แต่ว่าส่วนมากนะ ให้เน้นเปลี่ยนไปเป็นการทำบุญทำทานดีกว่านะสร้างกุศลจะดีกว่านะ ส่วนในสัปดาห์นี้ก็อาจจะมีนี่ได้รับเกี่ยวกับ รับเชิญไปงานมงคลสมรสต่างๆนะ หรือตัวเองมีความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์ที่ถึงขั้นแต่งงานอันนี้ก็มีเช่นกันนะคือนี่มันเป็นดวงรวมๆของลูกหลานของท่านนะที่ว่ามีเหตุการณ์ประมาณไหนเกิดขึ้นบ้างนะ ก็อาจจะตรงกับเราหรือถ้าอันไหนพลังงานไม่ตรงกับเรานะเราก็ มองว่าเป็นพลังงานของท่านอื่นๆไปนะแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องพบเจอทั้งหมดนี้นะบางท่านก็เจอแค่บางอย่างเท่านั้นนะส่วนสัปดาห์นี้ นะก็จะมีเกณฑ์ที่ คิดถึงเรื่องราวต่างๆนะโปรเจกต์ต่างๆที่มีอยู่ในหัวนะอยากจะทำนะมีเกณฑ์อยากจะทำนั่นทำนี่ทำอะไรหลายๆอย่างนะ ที่คิดเอาไว้นะท่านก็บอกว่าให้ลงมือทำนะให้คิดแล้วออกมาวางแผนลงมือทำได้เลยนะมันจะได้ก่อเกิดความสำเร็จนะถ้าเราคิดแล้วเราไม่ลงมือทำก็จะไม่ก่อเกิดความสำเร็จนั่นเองนะ เนี่ยแล้วก็พยายามอย่าลังเลนะมีไพ่ความลังเลเกิดขึ้นนะถ้ามันลังเลเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นสมมุติว่าเราไปซื้อของเราอาจจะแบบว่าเอาสีไหนดีอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าลังเลเรื่องใหญ่ๆเนี่ยท่านก็ไม่อยากให้ลังเลเพราะว่าบางอย่างก็ต้องตัดสินใจด้วยความมุ่งมั่นและเด็ดขาดนะถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเราก็จะ พลาดโอกาสที่ดีๆไปได้นะ แล้วก็ ปลายสัปดาห์ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะ อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะอย่าคิดไปทำอะไรที่มัน แนวนี้เนาะเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับพิธีกรรมเกี่ยวกับการทำคุณไสยต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรารักษาความดีของเราไม่มีใครสามารถมาทำอะไรเราได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยอำนวยพรและคอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่นั่นเองนะ อาจจะเจอเรื่องลางสังหรณ์แม่นยำนะเหมือนมีเซนส์มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณนะมีการแบบว่าได้รับการสื่อสารหรือว่าฝันถึงดวงวิญญาณต่างๆที่ล่วงลับไปแล้วอะไรก็แล้วแต่นะหรือว่าผู้ที่เป็นดวงวิญญาณมาสื่อสารนะ ให้เราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขากับเขานะ แล้วก็แผ่เมตตาให้เขานะ ทำให้เขาไปนะ ให้กุศลเข้าไปนะ แล้วก็พบเจอกับคนที่หลากหลายนะ เข้ามามีหลากหลายแบบรูปแบบนะ บางทีก็เป็นการใส่หน้ากากเข้าหากันนะในสังคมนะการที่เราจะต้องพูดคุยกับเขาบางอย่างเราจะต้อง น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกนะ อย่าพูดจาที่แบบบาดหมางน้ำใจใครนะเพราะว่าบางทีไปมีเรื่องอะไรกับใครเขาเนี่ยเขาก็ ส่งผลทำให้เขาเนี่ยอยากจะแบบนะ ทำของทำอะไรมาใส่ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมเราเป็นคนดีมีศีลธรรมนะอะไรก็ทำอะไรไม่ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะแล้วก็ให้มันทำบุญทำทานนะสร้างกุศลให้กับผู้ที่เขายากไร้ผู้ที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะโดยเฉพาะผู้พิการทางสายตานะ แล้วก็ ให้ชี้แนะแนวทางนะช่วยเหลือผู้ที่เขาหาทางออกในชีวิตไม่ได้นะเขาเหมือนกับหลับกำลังหดหู่ซึมเศร้านะหรือว่าเขากำลังอยากต้องการหาทางออกในชีวิตอย่างเงี้ยนะให้ช่วยเหลือเขาไปนะจะเป็นทานบารมีที่ดีมากๆนะ แล้วก็ให้ปลอบใจผู้ที่เขาสูญเสียสิ่งต่างๆด้วยนะที่เราพบเห็นนะเขาสูญเสียหรือว่าเขาอาจจะสูญเสีย สิ่งที่อันเป็นที่รักหรืออะไรก็แล้วแต่ไปอย่างเงี้ยนะหรือได้รับข่าวอะไรต่างๆเนี่ยนะก็พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าชะตานะเจ้าชะตาต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุแต่ไม่ถึงขั้นที่แบบต้องแย่หรอกนะแต่ว่าเพราะมันไม่ใช่เป็นไพ่เดทนะไพ่นี้มันเป็นไพ่การสูญเสียมันคือ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองโดยตรงนะเกี่ยวข้องกับ คนโดยรอบๆมากกว่านะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราเห็นพลังงานของคนที่เขาสูญเสียอะไรบางอย่างนะได้รับรู้เนี่ยก็อย่าไปจมกับพลังงานของเขามากจนเกินไปนักนะ เวลา ที่มีความสุข ก็อย่าสุขจนเกินไปจนลืมตัวนะสิ่งที่ท่านจะบอกเวลาเศร้าหรือความทุกข์ใจก็อย่าทุกข์ใจจนเกินไปนักนะ เศร้าโศกเสียใจก็อย่าเศร้าโศกเสียใจจนเกินไปนักนะ บางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนอกหักนะอกหักหรือว่าความรักไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยนะหรือว่าต้องมามองเห็นคนที่เรารักไปแต่งงานกับคนอื่นหรือว่าไปมีบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องหักห้ามใจนะตรงนี้นะ อย่าไปคิดทำไอ้เรื่องอะไรไม่ดีตรงนี้นะเนี่ยสิ่งที่ท่านกำลังจะบอกมานะ เนี่ยแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองนะแต่ท่านคุ้มครองเฉพาะผู้ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นนะตรงนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังตรงการกระทำของเราให้ดีด้วยอย่าไปให้ใครเข้ามาชักจูงเราให้ออกนอกลู่นอกทางไปนะจะดีที่สุดนะแล้วก็สัปดาห์นี้พยายามอย่าใจร้อนวู่วามนะ อย่าใจร้อนวู่วามนะเพราะว่าบางทีการประมาทเรื่องของเราเนี่ยก่อเกิดอุบัติเหตุได้นะเล็กจะเล็กจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเนี่ยนะ เป็นสำคัญนะถ้าเราไม่ประมาทนะมีสติอยู่ตลอดเวลานะก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไปได้ด้วยดีนั่นเองนะจ๊ะ แต่ไม่ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวนะมันไม่ได้แบบอย่างนี้ก็คือแค่เราต้องระมัดระวังนะ ระมัดระวังให้ดีแค่นั้นเองนะจ๊ะ ส่วนสีที่เป็นมงคลสำหรับสัปดาห์นี้นั่นก็คือโทนสีออกสว่างๆนะ จะเป็นชมพูเป็นสีเบจสีส้มอ่อนสีโอโรสเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ สีที่ดูสบายตาสีฟ้านะสีครามสีออกโทนสบายตานะ ได้ทั้งสิ้นเลยนะสีเขียวก็ได้เหมือนกันนะออกสบายตาหน่อยนะ ต่อมานะมาดูตัวเลขที่เป็นมงคลสำหรับสัปดาห์นี้กันนะคะทั้งหมด6ตัวเลขนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวเลขที่1นะ เลข4นะจ๊ะ ตัวเลขที่2เลข0ตัวเลขที่3เลข9นะจ๊ะ ตัวเลขที่4เลข0ตัวเลขที่5เลข9นะคะ ตัวเลขที่6เลข2สัปดาห์นี้นะคะตัวเลขที่เป็นมงคลก็คือ409092นั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสริมดวงยังไงให้เฮงปังๆกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะ ทั้งหมด3ใบแล้วก็สำหรับ1ใบจ้า ใบที่1นะคะให้ไหว้บูชาหลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธรนั่นเองนะจ๊ะ มันเลยไปแล้วขอบเดี๋ยวปรับแบบนี้ ต่อมานะคะใบที่สองนะจ๊ะ ควรพกเครื่องรางหรือของขลังนะคะหรือพระที่ห้อยคอเนี่ยนะที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ แต่บางคนนี่ถ้าต้องการที่จะแบบเหมือนถ้าสงสัยเรื่องเกี่ยวกับมีคนนำของมาไหมหรือคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆนะ ถ้ามันเกี่ยวข้องประมาณนี้ให้พกเบี้ยแก้ด้วยนะคะเบี้ยแก้นะแล้วก็เน้นไปที่แขวน ห้อยองค์หลวงปู่ทวดนะอันนี้เน้นเป็นพิเศษให้นะจ๊ะแล้วก็ หลวงพ่อโสธรด้วยนั่นเองนะ คนพกติดตัวไว้ห้อยติดไว้ที่คอก็ได้นะ โอเค มันเป็นพลังงานที่ขึ้นมานะ โอเคนะคะต่อมาใบที่สามจ้ะ ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้แก่ทางวัดนะคะหรือจะเป็นศาลเจ้าก็ได้นะจ๊ะ ถ้าสำรับนะคะให้ไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถือนะคะ โอเค ต่อมานะจ๊ะ อันนี้นะสัปดาห์นี้เดี๋ยว มันจะให้ดู ว่า เป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวท่านจะให้ดูไพ่อีกสำรับหนึ่งนะเดี๋ยวท่านอากงจะบอกนะคะว่า สัปดาห์นี้นะ มี พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะ ไปในทิศทางไหนนะมีเรื่องอะไรที่จะต้องเตือนไหมนะหรือว่าต้องอธิบายเพิ่มเติมไหมนะคะ ให้ไพ่ขยายความอีกนะทั้งหมด3ใบนะจ๊ะแล้วใต้สำรับ1ใบเพื่อบอกอนาคต มาดูกัน อันนี้ท่านแถมให้นะ สำหรับสัปดาห์นี้ 1 2 3ไม่ยกเลยนะเดี๋ยวความอีกนะนี่โอ้โหต้องพยายามรวบรวม ไพ่ใต้สำรับนะเป็นไพ่ฉุดนะ ฉุดนะ นั่งอยู่แล้วโดนฉุดอยู่ริมน้ำเนี่ยนะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะเป็นไพ่คู่รักนะคะ คู่รัก นะรักกันจนแก่จนเฒ่ากันเลยทีเดียวนะ ใบที่สองนะคะชโลมใจนะไพ่ชโลมใจ เดี๋ยวอธิบายทีเดียวนะใบที่สามนะคะเป็นไพ่ดวงสมพงษ์นะคะดวงสมพงษ์ แล้วไพ่อนาคตนี่มันไพ่ฉุดนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่า ท่านจะบอกเราว่า สัปดาห์นี้นะคนที่สมมติมีงานมงคลสมรสไปนะมีเกณฑ์ที่คู่ที่เรา แต่งงานด้วยนะมีเกณฑ์ที่เป็นคู่รักกันมาตั้งแต่ยาวนานมาแล้วนะแล้วจะครองรักกันอย่างยาวนานนะ อยู่กันจนแก่จนเฒ่าได้นะ และก็อีกนัยยะหนึ่งนะท่านบอกว่า เกี่ยวข้องกับใครที่ไหว้นะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่มีลักษณะเป็นคุณตาคุณยายนะหรือว่าศาลตายายก็ได้นะ อันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะแล้วเขาจะหนุนนำนะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนะพบเจอแต่สิ่งดีๆความสุขแล้วก็ เรียกว่าได้มีทรัพย์สมบัติต่างๆนะไม่อดไม่อยากนะเจริญงอกงามได้อย่างดีนะและจะส่งผลให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นด้วยนะใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆนะปัญหาในครอบครัวจะหมดไปและความสัมพันธ์จะดีขึ้นด้วยนะ ให้ไหว้บูชานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแบบ คุณตาคุณยายหรือศาลตายายเนี่ย ที่เราเคารพนับถืออยู่นะ แล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับบรรพบุรุษนะ เป็นดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่เราควรจะต้องระลึกถึงนะหรือว่าทำบุญอุทิศไปให้ท่านนะ ท่านไปอยู่บนสวรรค์แล้วอย่างเงี้ยหรือว่าท่านไปอยู่ในสวรรคภูมินะท่านแบบ อยู่ในที่ที่ดีที่เหมาะสมแล้วนะดวงวิญญาณนะ แต่ว่าเราจะต้องแบบว่าเหมือน ไม่หลงลืมท่านนะก็อุทิศบุญกุศลให้กับท่านด้วยนะท่านเหล่านั้นนะที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนผู้ที่มีบรรพบุรุษนะเป็นแนวคุณตาคุณยายหรือคุณย่าคุณปู่แล้วแต่ ที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ก็ ให้ระลึกถึงท่านนะแล้วก็ดูแลท่านให้ดีนะหรือว่าไปมาหาสู่ก็ได้ถ้าอยู่ด้วยกันหรืออะไรก็พยายามดูแลให้ดีนะว่าท่านทานอะไรหรือยังเป็นยังไงบ้างนะหรือว่าเจ็บป่วยอะไรไหมนะคอยดูแลท่านให้ดีนะ พลังงานการทำสิ่งเหล่านี้สิ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยเกื้อหนุนให้เราหนุนนำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองนะ แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆมาได้ด้วยดีไม่มีอะไรที่จะมาทำอะไรเราได้ด้วยความ ที่เราเป็นคนกตัญญูกตเวทีนะ แล้วก็ ต่อมานะ ทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะ ให้เอาแบบเรียกนะ เอาน้ำเย็นเข้าลูบเข้าไว้นะ ใครเขาร้อนมาเราอย่าไปร้อนตามเขานะอย่าไปหงุดหงิดตามอย่าไปฉุนเฉียวตามนะเพราะมันจะขัดโชคขัดลาภเรานะขัดความเจริญงอกงามของเรานะให้พยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะ ดับไฟนะ หรือว่าถ้าเกิดอะไรจะก่อเกิดปัญหาให้กับเราอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะให้พยายามตัดไฟจากต้นลมไว้นะแล้วก็ พยายามชโลมจิตใจของตัวเองนะให้มันมีความสงบเยือกเย็นอยู่เสมอนะอย่าไป ทำอะไรให้ตัวเองต้องรุ่มร้อนจิตใจนะพยายามทำอะไรให้ผ่อนคลายอยู่กับความ สงบเยือกเย็นนะ แล้วก็ เรียกว่า ผู้ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วางแผนอยากจะมีคู่ครองอยากจะแต่งงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นำดวงไปดวงชะตาไปเช็คไปดูไปตรวจอย่างเงี้ยนะท่านบอกมาว่าดวงสมพงษ์กันดีนะมีเกณฑ์ที่ดวงสมพงษ์กันดีนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระบุหาฤกษ์หายามวันฤกษ์งามยามดีได้เลยนะ จะได้แบบว่า เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ดีด้วยช่วงเวลานี้นะ ส่วน ใครที่ขอพรมานะมีเกณฑ์ได้รับพรด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านอากงเจียท่านให้พรไปแล้วนะบางคนก็ได้รับสิ่งที่ต้องการแล้วในช่วงเวลานี้นะ สัปดาห์นี้รับสิ่งดีๆไปแล้วนะ ก็ขอให้ จงมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับนะแล้วก็ สิ่งใดที่ต้องการจะปฏิบัติเพื่อ ให้กับการทำบุญต่างๆก็ขอให้ทำตามที่ต้องการด้วยนะตามที่เคยพูดเอาไว้ด้วยอะไรอย่างนี้นะ โอเค ส่วนไอ้ใบสุดท้ายในไพ่อนาคตเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะ เวลาที่เราเนี่ย ไปนั่งริมน้ำที่ไหนอะไรต่างๆนานานะ ก็พยายามอย่าแบบว่านั่งเพลินหย่อนขาไปโดยเฉพาะช่วงเวลาใกล้พลบค่ำอะไรต่างๆระวังพวก พรายน้ำนะพวกผีพรายต่างๆนะเนี่ยมาฉุดเราทำให้เราต้องแบบ เกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะ เป็นอะไรได้อย่างเงี้ยนะต้องระมัดระวังทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนัยยะนี้นะอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าต้องระมัดระวังนะการไปนั่งริมน้ำต่างๆเนี่ยนะ ต้องนั่งด้วยความระมัดระวังอาจจะเจอพวกสัตว์ร้ายหรืออาจจะเจอ อุบัติเหตุทางน้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังนะพยายามหลีกเลี่ยงนะพยายามหลีกเลี่ยงไปก่อนนะ ใช้ชีวิตนะสมมติถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆแหล่งริมน้ำเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงอนาคตนะไอ้เป็นไพ่อนาคตอันใกล้เนี่ยนะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเป็นสิ่งที่ท่านอยากจะฝากเอาไว้นั่นเองนะนอกนั้นก็ ไม่ได้มีอะไรมากแสดงว่าไอ้สิ่งที่เราจะวิตกกังวลหรือว่าเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรต่างๆสูญเสียนั้นก็เป็นเรื่องปัจจัยภายนอกนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกหลานนะเพราะว่าถ้าเกี่ยวข้องมันจะขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ โอเค ต่อมานะมาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะจะดูแลตัวเองยังไงให้เฮงเปงปังๆนะดูแลตัวเองยังไงดีนะ ให้ท่านอากงแนะนำหน่อยนะจ๊ะ หมด3ใบจ้ะ ใบที่1 Sweet Treat นะพยายามหาของหวานรับประทานบ้างหรือทำให้ชีวิตมันมีความหวานบ้างนะขาดความหวานไปมากนะไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะหรือจะเป็นขนมอะไรก็ได้นะหรือจะเป็นของหวานอะไรต่างๆนะแต่ถ้าใครต้องงดของหวานอยู่ก็ต้องบริโภคตามความสมควรนะไปทำอย่างอื่นที่มัน ชโลมจิตใจนะมันไม่ใช่เกี่ยวกับทานของหวานก็ได้นะเช่นกันนะคือทำในสิ่งที่เรามีความสุขนะให้กับตัวเองบ้างนะเติมความหวานให้กับชีวิตคู่เติมความหวานให้กับตัวเองหรือว่าเติมชีวิตให้ตัวเองมีความสุขมีสีสันให้มันแฮปปี้บ้างนะเนี่ยเพราะมันตรงกับนี้นะให้ชโลมใจเนี่ยนะท่านบอกว่าทำอะไรที่มันชโลมจิตใจตัวเองบ้างนั่นเองนะไม่ใช่ว่าอ๋ออากงให้ทานหวานนะแล้วก็ตัวเองเป็นเบาหวานอยู่ก็ไปทานมันไม่ใช่นะอันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยนะว่าอะไรที่เหมาะสมกับเรานั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาใบที่สอง เป็น Deep Journal เนี่ยให้บันทึกความฝันนัยยะต่างๆที่สำคัญนะคะเราฝันอะไรที่เป็นลางบอกเหตุอะไรต่างๆเนี่ยนะก็จดบันทึกนัยยะสำคัญต่างๆเนี่ย ให้จดบันทึกเอาไว้ด้วยนะเพื่อจะได้รู้ว่ามันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมีนัยยะอะไรสำคัญไหมที่อาจจะต้อง ไปเตือนผู้อื่นว่า พิจารณาเกี่ยวกับตัวเองนะในการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆใบที่สามนะ อโรมาเทอราปีเนี่ยท่านก็บอกว่า เยียวยาด้วยกลิ่นหอมๆนะ กลิ่นหอมที่มันสดชื่นอย่างเงี้ยจะช่วยเยียวยาจิตใจเราได้อย่างดีให้ผ่อนคลายความเครียดต่างๆได้อย่างดี เป็นสิ่งที่ท่านแนะนำมานะ ต่อมา มาดู ให้ข้อความกันว่าสัปดาห์นี้ท่านอากงอยากจะบอกกับลูกหลานว่าอะไรบ้างนะจ๊ะ ทั้งหมด5ข้อความแล้วก็จะสำหรับ1ใบจ้ะ ใบที่หนึ่ง เจ้าจะพบเจอกับความโชคดีอ้าวสั่งกระดิ่งด้วยนะ เพราะไพ่อนาคตดีนะมีไพ่ประทานพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ โอเค ต่อมาใบที่สองนะจ๊ะ อย่าท้อขอให้อดทนรอวันที่ฟ้าหลังฝนเจ้าจะได้ยนต์สายรุ้งอีกครั้งนะคะ โอเค ต่อมาใบที่สามนะ เราเป็นห่วงเจ้าเสมออ้าวสั่งกระดิ่งด้วยนะท่านเป็นห่วงลูกหลานนะ โอเคต่อมาใบที่สี่นะจ๊ะ อุปสรรคทั้งหลายกำลังจะหมดไปในเร็ววันนี้ มาใบที่ห้านะจ๊ะ สบายใจได้เจ้าจะปลอดภัยแน่นอนเอาสั่งอีกด้วยบอกแล้วใช่ไหมว่าไอ้ไพ่การสูญเสียต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไพ่ปัจจัยภายนอกนะไม่ได้เกี่ยวกับลูกหลานของท่านนะสบายใจได้เจ้าจะปลอดภัยแน่นอนนะไม่ได้เป็นอะไรนะ ท่านรู้ใจลูกหลานเสมอเลยนะว่าลูกหลานคงจะคิดอะไรอย่างเงี้ยนะกังวลนะ ใต้สำรับนะคะท่านบอกว่าความคิดดีไอเดียบรรเจิดจะทำให้เจ้าเกิดความสำเร็จนะคะ ก็ต้องมีความพยายามด้วยนะ แล้วก็ท่านแถมให้หนึ่งใบนะท่านบอกว่าเรารับรู้ในปัญหาของเจ้าขออย่าได้เศร้าเพราะเราจะช่วยเจ้าเองนะคะ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะท่านรับทราบแล้วท่านก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะจ๊ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสารจากท่านอากงเห้งเจียส่งถึงลูกหลานในสัปดาห์ใน EP นี้นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านอากงเห้งเจียโอเดเซลโจ้มากๆนะคะ ที่มาส่งสารให้กับลูกหลานของท่านในสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือส่งคอมเมนต์ดีๆมาเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะฝากกดแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อจากสารจากท่านอากงเห้งเจียไปยังลูกหลานของท่าน ให้ได้รับชมสารจากท่านโดยทั่วๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอล้างพลังงานก่อนนะ สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอให้เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านพบกับความสว่างสดใส และความสงบสุขในจิตใจที่แท้จริงนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้อาจารย์นีน่าขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า